เต้ยจรินทร์พรแจกยิ้มสดใสแต่ damage เกินต้านเพราะความแซ่บของบิกินี่ตัวจิ๋วทำเอาแฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรมแอดเต้ยจรินทร์พรของนางเอกสาวเต้ยจรินทร์พรจุนเกียรติต้องใจสั่นกันเป็นแถวเมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาแจกรอยยิ้มสดใสแข่งพระอาทิตย์ที่สาดแสงมากระทบที่ตัวแต่ดูเหมือนงานนี้ทุกคนจะไม่ได้โฟกัสแค่ที่รอยยิ้มเท่านั้นเนื่องจากเต้ยจรินทร์พรได้ใส่บิกินี่ตัวจิ๋วแฝงไปด้วยความเซ็กซี่สุดๆเผยให้เห็น เอว เอส และหน้าท้องอันแบนเรียบที่อยู่ภายใต้เสื้อเชิ้ตสีขาวตัวใหญ่ยิ่งทำให้ damage ความเซ็กซี่พุ่งพล่านไปกันใหญ่ซึ่งนอกจากยอดไลค์จะถล่มทลายตามคาดหมายแล้วคอมเมนต์จากแฟนคลับยังพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าภาพนี้ของเต้ยจรินทร์พรทั้งน่ารักและปนไปด้วยความเซ็กซี่จนต้านไม่อยู่แล้วจ้าขอขอบคุณภาพเต้ยจรินทร์พรภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ